สวัสดีครับ วันนี้ก็มีอีกหนึ่งลายนะครับ ที่เราจะมาสอนพันกันนะครับ อันนี้ก็เป็นนกสี่ทิศเลยนะครับ ไปชมกันเลยครับ อ่านตามตัวหนังสือที่ผมพิมพ์ไว้ให้ แล้วก็ดูที่สีตัวหนังสือด้วยนะครับ ดูตามลูกศรด้วยนะครับ ตามลูกศร ตามสี และก็ตามตัวหนังสือครับ ผมจัดการจัดระเบียบไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับพันลายมันพันไม่ยากนะครับ แต่มันใช้เวลาและความปราณีตครับ ยิ่งใกล้จะเสร็จนี่ปัญหายิ่งเยอะครับ ถ้าหากว่าเราแบ่งช่องจัดตารางไม่เท่ากัน เวลาจะเสร็จมีปัญหาแน่นอนครับ ช่องจะไม่ตรงจะไม่ครบ จะเหลือบ้างเกินบ้าง เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นท่อนล่างก็ทำไปแล้วเรียบร้อย เคลือบแล้วเรียบร้อย อันนี้คือยังไม่ได้วางไกด์นะครับ เคลือบทิ้งไว้ก่อนเลย แล้วผมก็จะตั้งทิ้งไว้สองวันนะครับ ผมเคยนั่งทิ้งไว้วันเดียวแล้ววางไกด์เลย ไม่รอดครับ น้ำยาบวม อันนี้ก็วางไกด์เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าบอกทำสไตล์ไทเทเนียมนะครับ ได้กำหนดสีไว้ให้ชมพู น้ำเงินม่วง ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ ช่อง YouTube นะครับ PING fishing Rod Creator ครับ และช่องทาง Facebook นะครับ ช่างปิงพันท้ายพระรามสอง ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ